วิธีบูชาพญานาคที่ถูกต้อง คาถาบูชาพญานาคแบบโบราณ และคาถาบูชาพญานาคทุกๆพระองค์ ให้ชีวิตรุ่งเรือง ร่ำรวยเงินทอง คาถาบูชาพญานาค ให้เริ่มต้นจากการสวด นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วกล่าว นะติตัง พยามะ นาคะ อภินัง นาคา สาธุโน ภันเต ยะมะ ยะมะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กายะวาจาจิตตัง อะหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา ปูเชมิ วิสุทธิเทวา ปูเชมิ วิสุทธิเทวา ปูเชมิ คาถาบูชา โดยเฉพาะเจ้าปู่พญานาคนาคาธิบดีศรีสุทโธเพื่อขอทรัพย์ กล่าวนะโมตัสสะสามจบ แล้วกล่าวด้วย กายะวาจะจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ ทุติยัมปิ กายะวาจะจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ ตติยัมปิ กายะวาจะจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตตัญจะมหาลาโภ ปิโยนาคะ คันธปริตตัง นี่คือคาถาขอทรัพย์พญานาค คาถาบูชาเจ้าย่านางพญานาคินีศรีปทุมมาเพื่อขอทรัพย์ กล่าวนะโมตัสสะภะคะวะโต จำนวนสามจบ แล้วกล่าวคาถา กายะวาจะจิตตัง อหังวันทา นางพญานาคินีศรีปทุมมา วิสุทธิเทวีปูเชมิ ทุติยัมปิ กายะวาจะจิตตัง อหังวันทา นางพญานาคินีศรีปทุมมา วิสุทธิเทวีปูเชมิ ตติยัมปิ กายะวาจะจิตตัง อหังวันทา นางพญานาคินีศรีปทุมมา วิสุทธิเทวีปูเชมิ เมตัญจะมหาราโภ ปิโยนาคะ คันธปริตตัง นี่ก็คือคาถาขอทรัพย์พญานาคราช จากเจ้าย่านางพญานาคินีศรีปทุมมา สำหรับท่านที่ต้องการคาถาบูชาพญานาคองค์อื่น คาถาบูชาพญาศรีสัตนนคราช อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กายเยนะ วาจายะ วะเจตสาวา อิมัง สิริสัตตนาคะ ราชนามกัง อหังวันทามิ สัพพทา สัพพโสธี ภวันตุเม คาถาบูชาพญาศรีมุกดามหามุนีนินปานนคราช วัดภูมโนรมจังหวัดมุกดาหาร นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กายเยนะ วาจายะ วะเจตสาวา สิริมุตตามหามุนินีระปารนาคัง อิทธิเตชะพลัง อหังวันทามิสัพพโส สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิราโภ ชโยนิจจัง สทาโสธีภวตุเม คาถาบูชาพญาศรีสัตตนคราช จังหวัดนครพนม นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กายเยนะ วาจายะ วะเจตสาวา อิมัง สิริสัตตนาคะ ราชนามกัง อหังวันทามิสัพพทา สัพพโสธีภวันตุเม บทสวดคาถาแผ่เมตตาสำหรับพญานาคทุกตระกูล ใจความสำคัญนี้สวดเพื่อแผ่เมตตาให้กับพญางูสี่ตระกูล ได้แก่ตระกูลสีเขียว สีทอง สีดำ และสีรุ้ง รวมถึงสัตว์ที่ไม่มีเท้า สัตว์สองเท้า และสี่เท้า และสัตว์ที่มีเท้ามาก ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงมีเมตตาอย่าทำอันตรายเรา ผู้ซึ่งมีพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ที่ทรงคุณอันยิ่งใหญ่คุ้มครองอยู่ บทสวด ขันธปริตตคาถา Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe, sabbe bhūtā ca kevalā pāṇā, sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho. Pamāṇavantāni siriṃsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ.